สวัสดีครับ วันนี้เป็นการเทรดแบบจังหวะสดๆเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองสิบเก้านาทีครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าผมนับ wave ไว้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ตอนนี้คือจุดที่เสี่ยงสุดๆเลยกำลังจะโดน เอส แอล นะครับ คือตอนเนี้ย wave ที่ผมคิดว่าเป็น สี่ เนี่ย ซึ่งเป็น สี่ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมากินหัวหนึ่งผมละ ทีนี้ผมต้องมาลุ้นแล้วครับว่ามันจะสามารถทะลุลงไปได้หรือเปล่า ส่วน เอส แอล ผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจังหวะของวันนี้จะเป็นยังไง ผมจำไม่ได้แล้วว่าในภาพใหญ่ผมมองว่ายังไงไว้นะ พอดีเพิ่งลบไปแต่ว่า น่าจะประมาณว่าตรงนี้เป็น A B C นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหม นี่ไงเห็นไหมพอดีเป๊ะเลย คือตรงนี้น่าจะเป็นซิกแซกนะครับ โอเค เพราะงั้นผมคิดว่า น่าจะมองไว้ว่าเป็น หนึ่ง ย่อ สอง ขึ้น สาม นะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ หรือไม่ก็เป็นแค่ A B C นะครับ ยังไงก็ถ้าเอา safe งั้นผมวางไว้ว่าเป็น A B C ก่อนแล้วกันนะ โอเค อันนี้เป็นประมาณนี้แล้วกัน ไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกัน นี้กันนะ อืม เพราะงั้นผมมองว่าในขาเนี้ยก็ต้องมี ห้า ขานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สอง ขาแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้ มันเป็นแบบว่าขาขึ้นแบบ sideway ขึ้นนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนแรกผมอะมองว่าจะซื้อตรงขา C ที่ย่อลงมาครับ แต่พอดีว่า C มันย่อเล็กมาก ผมเลยพลาดตรงนี้ไปนะ ก็ไม่เป็นไร ก็เพิ่งมาเริ่มซื้อตรงนี้แหละครับ ก็รอมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ เห็นว่ามันพุ่งขึ้นไปแล้ว ผมก็คิดว่า เอ้ย มันจะต้องเป็นซิกแซกแน่ๆเลย ตอนแรกผมก็คิดนะว่าผมจะ short ตรงนี้ ถ้าผม short ตรงนี้จริงๆ ผมก็จะได้ไปประมาณนี้ครับ อย่างน้อยก็ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบ ไปก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าตัดสินใจที่จะไม่ short ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่อยากสวนเทรนนะครับ ก็มาดูว่าขานี้จะเป็นไงนะ จะขึ้นไป wave ห้าจริงหรือเปล่า แล้ว wave ห้าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ส่วนเป้าหมายของผมในการหา wave ห้านะ ก็ผมจะหาอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ Fibo ครับ วัดจาก wave หนึ่ง ผมเอาแค่นี้พอ เป้าหมายนะครับ ผมก็จะประมาณเลขหนึ่งนี่ครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ยังไม่เกิน wave สามเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่า wave สามมันขึ้นมาเยอะนะครับ นี่นะ wave สามมันขึ้นมาถึงนี่เลย สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับ ผมเลยคิดว่านะ ถ้างั้นเราก็คงหวังอะไรมากไม่ได้ครับ ก็กะว่าแค่ส่วนนี้ผมก็ปล่อยแล้ว ค่อยๆปล่อยตามนี่ครับ ตามนี้ครับ ก็คงแบ่งขายจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้เลยครับ สามจุดเลยเนาะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวหน่อย โอเค ก็แบ่งขายตามนี้ กำไรมันก็จะอยู่ที่ประมาณ มันก็โอเคนะประมาณ สอง เท่านะครับ ขาดทุนอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกำไรจะได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เราดูต่อไปครับ เอ่อต้องอัปเดตหน่อยว่าเดี๋ยวผมจะไปมหาลัยละเดี๋ยวต่อจากนี้อาจจะ ไม่ได้เน้นเรื่องของคริปโตมากเท่าไหร่เพราะว่าผมจะไปเรียนพวกการทำธุรกิจนะครับ ไว้ธุรกิจผมบูมจริงผมค่อยเอาเงินมาลงคริปโตต่อเนาะตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นนี้เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปมหาลัยแล้วก็เจอกันอีกทีตอน ธุรกิจสำเร็จนะครับ <laughs> ครับผมหลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากเพราะว่าผมนั่งการ์ตูนรอนะครับ โอเค ราคาได้มีการ rebound ขึ้นมานะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็บวกอยู่นิดนึงนะครับ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ มองว่า อืม นับยังไงดีนะครับ ตอนนี้ ถ้าว่าเป็น time frame สิบห้านี่มองไม่เห็นเลยนะครับ คือไอ้ขาที่พักตอนเนี้ย ถ้ามันไม่ใช่ wave สี่เล็ก มันก็เป็น wave สองใหญ่อะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะนับยังไงดี อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้หรือเปล่านะ ผมตัดสินใจที่ว่าจะ ที พี ตรงประมาณ อ่า ช่วงนี้นะครับ ตรงเส้นเขียวนี้ ผมตั้งใจ ที พี ตรงนี้เพราะว่ามัน มันเป็นจุดที่น่าจะไปถึง เพราะว่าเดี๋ยวผมอะจะไปนอนละ เพราะนี่มันก็ตีห้าแล้วเนาะ ก็ เนี่ยแต่อันนี้เป็น wave สี่ละ ถ้าจะให้ดีนะครับ ไม่ควรหลุดตรง เอ็ม เอ นี่มาละ ถ้าหลุดก็แปลว่า wave หนึ่งเนี่ยจบไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็น wave สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย เออ ถ้าหลุดก็คือกลายเป็น wave สองใหญ่ แต่ถ้าไม่หลุดก็เป็นแค่ wave สี่เพื่อขึ้นต่ออีกขาหนึ่ง นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบ sub wave หรืออะไรไซส์ไหนนะ เพราะว่าแบบ เออเราก็ไม่แน่ใจด้วยตรงนี้ นี่ก็บอกยากนะครับ สองชั่วโมง อย่างถ้าเอาจริงเนี่ยอย่าง wave สามเนี่ยมันกินไปตั้ง เก้าชั่วโมงนะเห็นไหม แล้วอย่าง wave หนึ่งเนี่ยมันกินไปตั้ง หกชั่วโมง เพราะงั้นนี่น่าจะเป็นแค่ sub wave ย่อยจริงๆแล้วล่ะ แต่ผมก็คงยังไม่เลื่อน เอส แอล นะครับ เพราะเผื่อไว้ว่าเดี๋ยวผมไปนอนอะ อืม ยังไงดีนะ เดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวค่อยคิดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจอีกรอบว่าจะปิดหรือ จะเลื่อน stop loss ขึ้นมาหรืออะไรยังไงนะครับ
A few moments later.
สถานการณ์เร่งด่วนครับ ขณะนี้เวลาตีห้ายี่สิบสามนาที ผมกำลังไล่เปิดคลิปดูเลยนะครับ จริงๆคือดองคลิปไปเยอะมากที่ยังไม่ได้ลงก็ <laughs> นั่นแหละ <laughs> ทำเป็นช่วงๆนี้จะมีคนดูไหมก็ไม่รู้นะแต่ อืม อันนี้ราคามีการดีดขึ้นมาครับ ตอนนี้พอร์ตผมบวกมาประมาณเอ่อ สักครู่นะครับ ผมบวกอยู่ประมาณ หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใกล้จะถึง ที พี แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะยังถือไปก่อนนะ อาจจะมีการปิดเล็กปิดน้อย แต่ไม่แน่ใจว่าจะปิดดีไหมผมว่า อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ ผมลองวัด Fibo ก่อน ถ้ามันไม่ผ่าน หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่มีโอกาสที่ว่าผมจะปิดก่อนนะครับ เพราะว่า ก็มันจะแบบแปลกๆอีกนะครับ ไม่รู้สิ มันอาจจะเป็นทรงอื่นๆก็ได้ แต่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีให้ผมตัดคลิปก่อน <laughs> ครับ ว่าจะค่อยมาอ่านนะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้จริงนะดู มันขึ้นแบบโหดมากนะฮะ ตอนนี้ผมตัดสินใจแบ่งปิดระหว่างทางไป น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อุ้ย ยังขึ้นอยู่เลยอะ ดูดิ โหดไปปะ <laughs> แล้วแบบ เออ แต่ก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เสียวๆอยู่จนกระทั่งไปนั่งอ่านการ์ตูนนะฮะ อ่านการ์ตูนจบไปเรื่องหนึ่งเลยนะครับ สามสิบห้า ตอน อืม ก็ อุ้ย เริ่มมีการลงมาแล้วนะครับ ถึง ที พี ที่ตั้งไว้ตอนแรก แต่ผมไม่รู้สิ ยังไม่กล้าปิดทั้งหมดว่ะ รู้สึกมันจะขายหมูเลยอะไรไม่รู้เลยอะ ก็นะครับ เวฟห้าของเรา มันก็มีโอกาสที่ว่าจะไม่ผ่านเวฟสามนะครับ เพราะว่าไอ้เวฟสามเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบนี่ครับ มันแข็งแกร่งมามากเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็ถือไปก่อน เพราะว่าตอนแรกที่ผมตั้งใจจะปิดนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะไปนอน แต่ว่าตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่ายังรอดูได้ ก็เดี๋ยวรอปิดให้จบเลยนะครับ แต่คิดว่าคงต้องตัดตัดไปเรื่อยๆนะ เพราะผมต้องใช้จอนี้ในการตัดคลิปนะครับ ปัญหาเลยคือ <laughs> หาคลิปไม่เจอนะฮะ ถ่ายไว้ตั้งแต่ สิบห้า วันก่อน แต่ตอนนี้คิดจะกลับมาตัดก็หาไม่เจอนะ โอ้ ยังวิ่งอยู่นะครับ โอเค ไปเลยลูก วิ่งไปเลยลูก ตอนนี้บวกมาทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คิดถูกจริงที่เข้าซื้อตรงช่วงนี้นะครับ เพราะว่า โอเคแหละ ตอนแรก อัตราการขาดทุนมันก็คุ้มอะตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นภาพนี้แล้วคุ้มเลย โอ้ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นเลย เลย ที พี ตอนแรกไว้แล้วนะครับ โอเค บวกมาทั้งหมด สิบจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ไปต่อ ไปต่อเว้ย ไปต่อเว้ย ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ก็ขายไปเกินครึ่งแล้วนะฮะ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เปิดไวแนนให้ดูด้วยเลยดีกว่าไหม ตอนนี้นี่ครับ บวกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหลือเงินอยู่ เก้าสิบเอ็ด ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ดูกันอย่างนี้เลยจะได้เห็นตัวเลขขยับนะครับ อืม ไปนะครับ ยังวิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถึง ที พี ที่ผมตั้งไว้สุดแล้วนะครับ แต่ว่า เอ้ย มันอาจจะไม่ใช่เว็บห้า failure ก็ได้นะครับ อาจจะวิ่งต่อ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดฟิโบก่อนนะครับ ว่าจะได้ถึงไหน สัก สิบห้า นาทีแล้วกัน อืม นับยังไงแล้ววะ <laughs> อ่า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอเค สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม ตอนนี้ ปึ๊บ ฟึบ ปึ๊บ อุ้ยทำไมวัดรอบนี้แล้วมัน ส่งมาที่เดิมวะ สองเก้าเจ็ดสี่แปดแล้วกัน ถ้าไปถึงก็ดี ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ยังไงผมเล่น เอส แอล มาสูงแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก่อนผมผมตีฟิโบผิดหรือเปล่า หรือว่านับผิดวะ ผมนับอย่างนี้ไว้ เป็นแค่คลื่นย่อย เออ เอ้ย จริงๆแบบแบบเมื่อกี้จะถูกก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่า ฟึบฟึบ ฟึบประมาณนี้ โอเค ที พี สูงสุดก็ประมาณ สองเก้าห้าหกศูนย์นะ ช่วงนี้ ยังวิ่งเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ยอมหยุดสักทีเนาะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังไม่นอน เพราะว่า ถ้านอนนะครับ ผมตั้งไว้ช่วงนี้ โอเค ก็ตั้งปิดไว้ตั้งแต่ช่วงนี้แล้วแหละ ตอนนี้ก็แบบถือว่าโชคดีที่ยังไม่นอนก็มีโอกาสได้ดูนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็คลิปก็จะไม่ได้ตัดสักที <laughs> จริงๆ ไปวิ่งเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจปิดไปครึ่งหนึ่งล่าสุดตอนนี้แม่งก็ยังขึ้นต่อเลยเอ้ย <laughs> ปิดไปอีกสักเท่าไหร่ดีอะ มันเกินไปเปล่า เฮ้ยนายเกินไปเปล่าอ๋อได้ละปิดไป ตอนนี้ ตอนนี้เหลือไว้หนึ่งดอล <laughs> เหลือไว้ดูเล่นหนึ่งดอลนะ ดูดีว่าได้ไหม หนึ่งจุดเจ็ดจะเหลือเท่าไหร่ก็มาดูกันนะครับ เอาเอาหมดแรงแล้วเหรอ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวตัดคลิปดีกว่าผมไปตัดต่อกันเดี๋ยว สรุปทีเดียว <laughs> เกลียดเราเว้ย นี่น่าจะเป็นบทสรุปแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ราคาได้มีการไปชนเป้าที่ผมวางไว้นะครับ เห็นไหมว่า เหลือแค่ไส้เลยนะครับ ก็ได้มีการลงมาเลยนะครับ ดูใน time frame ที่เล็กกว่านี้ก็คือ ห้า นาทีก็ได้ครับ เห็นไหมว่า ห้า นาทีเนี่ยลงมาหาเส้น อี เอ็ม เอ เลยนะ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเนี่ยน่าจะเป็นการจบแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมจะปิดเลย แล้วก็จบไม้นี้ที่สูงสุดประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับ สรุปคือกำไรสูงสุด สิบห้าถึงสิบเจ็ด จบที่เวลาประมาณตีห้าห้าสิบห้าพอดีเลยนะครับ <laughs> ก็โอเค ปิดไป โอเคเรียบร้อยครับ ใช้เวลาเทรดตั้งแต่ช่วงตีสองตีสามถึงตีห้าก็ กำไรก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการกลับมาลงคลิป เดี๋ยวผมจะตัดคลิป ล่าสุดก่อน แล้วก็คลิปนี้ต่อก็โอเค เดี๋ยวจะไปแชร์ลงเพจนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย